ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ
กับปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover นะครับ วันนี้ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ เฉลิมชัย ศิรินันทวิทยา และคุณรัชพลเหล่าวานิชรายงานตัวนะฮะ ในที่สุดตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับ ดาวโจนส์ก็สามารถที่จะยืนทะยานเหนือ สองหมื่น จุดได้เรียบร้อย
กว่าจะหมื่นออกมานะสอง
คือเราก็ไปลุ้นตลาดหุ้นไทยไงให้เลยสองพัน
ผมบอกแล้วไม่ต้องถึงสองหมื่นโธ
อ่านะฮะ
่
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ที่ตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยไปแตะ สองหมื่น จุดนะครับ ท่ามกลางนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของทรัมป์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปรับลดภาษีผ่อนคลายกฎระเบียบนะครับ ดึงนะฮะแกมคูให้บริษัทสหรัฐที่ไปตั้งฐานที่อื่นเนี่ยกลับคืนมาโดยเฉพาะพวก ไอ ที ทั้งหลายแหล่ครับ ก็ท้ายที่สุดแล้วฮะก็เลยทำให้ดาวโจนส์ทะยานขึ้นเหนือ สองหมื่น จุดไปได้
นี่มีข่าวล่าสุดนี่เขากำลังจะทรัมป์เซ็นไปแล้วด้วยซ้ำมั้งเดี๋ยวไว้ผมเอารายละเอียด
ว่า ทีพีพี ใช่ไหมเลิกไป แล้ว
no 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 คุณเชยแล้ว ที พี พี เรื่องเก่าแล้ว
<laughs> เอาละ
ล่าสุดเนี่ยเขากำลังจะเซ็นให้นักท่องเที่ยวหรือคนที่เข้าไปทำธุรกิจจากอาเซียนนะเอ้ยไม่ใช่อาเซียน
อืม
Asian Asian
อืม เอเชียทั้งหมดนั่นแหละ
อยู่ได้ร้อยแปดสิบวัน
หกเดือน
เออ
เออ
ไม่ต้องมีวีซ่า
ไม่นักธุรกิจหรือนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวและนักธุรกิจ
เออต้อง เหรอ
ก็พูดแมปแมปไป
โอ้โห
ล่าสุดนี้คือจะเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยเข้ามาเลย
ไม่ต้องมีวีซ่า
ไม่ต้องมีวีซ่าอยู่ได้ร้อยแปดสิบวัน
แหม
โอ้โหเด็ดมะ
อิสลามเนี่ยไม่ค่อยต้อนรับนะ ทีนี้เนี่ยต้อนรับนะ
เอเชียนเอเชียนเอเชียน
เอเชียนเนี่ย นะ เอเชียนก็คือทั้งเอเชียนะฮะเท่าที่ดูแล้วนะ
ใช่
เอ้า ก็น่าสนใจครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็ยิ้มแหละ ผมว่าเม็ดเงินไทยไหลออกไปสหรัฐพอสมควรเลยแหละ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย หลายคนก็ใฝ่ฝันกันอยู่
อืม เนี่ยผมจะไปกลางปีเนี่ยถ้ามันออกมาเร็วๆก็ดีผมไม่ต้องไปทำ
จริงว่ะ
อืม
<laughs> แหม นี่คาดหวังไว้เลยใช่ไหม
อืม
อ่ะ ก็เลยทำให้วันนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็ถือว่าสดใสตามขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับฮะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยอ้อผมบอกนิดนึงก่อนว่าดาวโจนส์เนี่ยถึงแม้ว่าจะทะลุ สองหมื่น จุดนะครับ แต่ว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยไม่ได้แข็งค่านะ คือมันไม่ได้แข็งค่าขึ้นไปแตะหนึ่งร้อยเหรียญสหรัฐ
ก็อีทรัมป์บอก
เออหนึ่งร้อย
อีทรัมป์ออกมาบอกไงว่าว่าดอลลาร์แข็งค่ามากไปก็ไม่ค่อยดีนะตอนนี้เขาปราบอาญาสิทธิ์ล่าสุดก็จะทำกำพงกำแพงเม็กซิโกอีก
อินเด็กซ์ เออ
เออเขาก็ทำตามที่เขาบอกอ่ะอืมไปว่าเขาเนี่ยนะเขาลุยแหลกเหมือนกันนะ
ครับผม เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้วันนี้นะฮะ ตลาดหุ้นไทยนะครับ อยู่ที่ณปัจจุบันนะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าเก้า จุด
โอ้โหจะพันหกนะ
ครับผมบวกมานะฮะเก้า
ไปแตะพันหกมั้งยัง
วันนี้เหรอ ขึ้นไปสูงสุดเนี่ยแตะแล้ว หนึ่งพันหกร้อยจุดเจ็ดเก้า
อ๋อไปแตะแล้ว
จุด นะฮะ ต่ำสุดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เก้าสิบสองจุดเก้าสี่ จุดนะครับ ก็เรียกได้ว่าบวกขานรับพี่ทรัมป์เขานั่นเองแหละครับ ทีนี้เรามาดูกันนะฮะว่า ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ อันดับหนึ่งนะฮะ เอ โอ ที ครับ ราคาล่าสุดก็ไปแรงเลยฮะ สี่ร้อยสิบ บาทนะครับ บวกมา สิบสอง บาท หรือว่า สามจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ คือ เอ โอ ที เนี่ย นอกจากเรื่องของ ฟันโฟลเข้ามาแล้วเนี่ย ยังจะมีเรื่องดีที่เขาเตรียมตัวที่จะแตกพานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยทำให้วิ่งกันกระจายขณะนี้แหละครับ ส่วนอันดับที่สองนะครับ ปตท.ครับ ล่าสุด สี่ร้อยสิบแปด บาทนะฮะ บวกมา แปด บาท หรือว่า หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอันดับที่สามนะครับ เป็น ซี พี โอ ครับ ซี พี โอ นะฮะ ท้ายที่สุดก็กลับมายืนได้นะฮะ เหนือ หกสิบ บาทได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ครับ บวกมา สองบาท ห้าสิบ นะฮะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แรงเลยล่ะฮะ สี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ฮะ ส่วนอันดับที่สี่นะครับ Advanced Info Service ครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทถ้วนนะฮะ บวกมา ห้าสิบ สตางค์ครับ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮะ และอันดับที่ห้า ดี แท็ก ครับ ดี แท็ก นี่ติดลบนะ ล่าสุดอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ครับ ติดลบลงไป เจ็ดสิบห้า สตางค์นะฮะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่ะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ ช่วงนี้ก็บลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus สามทับสิบเจ็ด ก็ ไอ พี โอ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มกรานี้นะฮะ ก็ธนสาร plus สามทับสิบเจ็ด นี่ก็ลงทุนในตราสารแห่งหนี้ต่างประเทศหรือเงินฝากต่างประเทศไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี ก็จะลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจสถาบันการเงิน และก็ภาคเอกชนในระดับ investment grade อายุโครงการก็ หก เดือนนะ
อืม
ประมาณการผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดโครงการก็ ห้าพัน ล้าน ก็เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนแบบ safe safe หน่อยนะฮะ ก็ เอ่อ ก็อย่างที่ว่าก็ดอกเบี้ยดอกหอยก็จะผลตอบแทนก็จะต่ำหน่อยก็ราวๆ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าพูดถึง
ก็ขั้นต่ำหมื่นหนึ่งเสนอขาย
อืม
สิบ บาทต่อหน่วยลงทุนนะฮะ
ครับ ถ้าพูดถึงว่า หก เดือนเนี่ย ได้ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่น้อยนะ
อืมก็ไม่เลวอะนะฮะ
เออถือว่าไม่น้อยนะ อืม
ก็สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ที่กองทุนบัวหลวงหรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทุกประเทศ เอ่อ อะไรล่ะ หลักทรัพย์บัวหลวงนะฮะ แล้วก็กรุงเทพประกันชีวิต แล้วก็หลักทรัพย์โนมุระพัฒนสิน
อืม
อ่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ เดี๋ยวมาคุยต่อสักนิดละกันเรื่อง ไอเฟก เป็นไงนะ ผู้ถือหุ้นก็เจ๊งกระบงไป
ไอเฟกเมื่อวานนี้ผู้ถือหุ้นไม่
ที่สุด
<laughs> คือผู้ถือหุ้นเจ๊งอยู่แล้วแหละ <laughs> นะฮะ
หมายถึงว่าล่มล่มล่ม
แต่ว่าในฝั่งของกรรมการเนี่ยที่ประธานกรรมการบริหารปัจจุบันคุณวิชัยถาวรพัฒนยงเนี่ยนะฮะ ก็ เสนอเข้าไปท้ายที่สุดก็ตีร่วงมาหมดนะครับทีนี้เนี่ยต้องจับตาดู
อืม ก็ต้องประชุมใหม่อีก
เหมือนที่เราคุยกันเมื่อวานนะคือกลุ่ม
ไม่ก็คือต้องประชุมใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ วันเนี่ยนะฮะก็ต้องจัดประชุมใหม่ทีนี้เนี่ย
อ๋อ ก็แต่ก็อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะเสนอชื่อเข้ามา
ใช่คุณทวิตก็เตรียมเสนอกรรมการเข้าไปเขาก็ต้องคุยกันนั่นแหละว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ
อืม
แต่วันนี้มีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาใช่ไหมอยากจะคุยเรื่องอะไรนะพี่โก้
เรื่องอะไร คุยสบายๆก็แล้วกันเดิมว่าจะคุยเรื่องอะไรนะอดงอเดอะไรเนี่ยก็แบบ
เออ
จะดีหรือ
เอา
เอาซะหน่อยเนาะ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
อ๋อ
คือ a day มันมีดีลที่หลายคนก็มองว่ามันพิรุธมาตั้งแต่ในช่วงของปลายปีที่ผ่านมา
มันมันจะพิรุธก็ไม่เชิงมันแปลก
ก็แปลกๆกับพิรุธต่างกันนะ
ๆเออเอาตอนน้องนั้นนะเอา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 
<laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
อืมอ่ะเดี๋ยวไอเฟกอีกนิดนึงก็แล้วกันนะคือโดยสรุปเนี่ยถ้าเราดูการประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อวานเนี่ยก็เนื่องจากตัวคุณหมอวิชัยอะไรนี่แกยังเป็นประธานอยู่ใช่ไหม
อืม ครับ
เพราะนั้นแกก็ present แผนก่อน
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เสนอรายชื่อกรรมการ
ครับ
ใหม่ที่มาแทนอะไรประมาณนั้นทีนี้ตามแผนแกที่แกเสนอเสนอไปก็เท่าที่เราเล่าไปแหละก็คือว่าก็คงจะขายดาราเทวี
ก็ อ่าแล้วก็
แล้วก็จะได้เงินมาใช้หนี้ใช้สินซะ
แล้วก็ขายหุ้นส่วนหนึ่งของ iWin นะฮะก็สักสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ก็ยังไอวินนี่ทำเกี่ยวข้องกับพลังงานลมนะฮะแต่ก็ยังคงที่จะเดินหน้าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนอยู่
อืม อืมแต่อันนี้ก็ไอไอแนวคิดนี้ก็มีทางคุณทวิตที่เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยที่เขาก็รวบรวม
อย่าย่อยเลยผมว่าตอนนี้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ
อ่านั่นแหละเขาก็รวบรวมมาแล้วเขาก็
<laughs> ใหญ่
present อีกแนวหนึ่งเขาก็บอกเขาจะรักษาดาราทีวีไว้
อืม
ถูกต้องไหม
ครับคือเขาไม่อยากขายดาราเทวีแต่จะขายพื้นที่รกร้างว่างเปล่าซึ่งไอ้พื้นที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยมันก็ตีประมาณการได้ว่าก็คือพื้นที่ที่เขาซื้อมาเพื่อที่จะทำพวกโซลาร์ฟาร์มต่างๆนั่นเองแหละ
อืมก็เพราะนั้นก็จะเป็นสองแนวคิดแต่อันนี้ก็คือว่าพอโหวตเรื่องกรรมการก็ปรากฏว่าทางผู้ถือหุ้นที่มาประชุมเขาก็ไม่รับ
อืม
กรรมการของฝั่งคุณหมอวิชัยเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ว่าอีกสิบห้าวันก็เสนอชื่อกันมาใหม่แล้วกันเพราะนั้นผู้ถือหุ้นก็ต้องไปลุ้นระทึกละว่าจะเลือกแนวทางไหนกันแน่จะเอายังไงกันนะฮะ
อืม อืม ครับ
ก็คงจะต้องต่อสู้กันอีกพักนะเพราะนั้นตอนนี้ไอเฟกก็สลบเหมือดไป
เออ
ใช่ไหม
<laughs> คือไอเฟกคำว่าสลบเหมือนนั่นก็คือว่าติดเอสพียาว
เอาปัญหาใหญ่ตอนนี้มันไอตั๋ว บี อี สองร้อยล้านเนี่ยมันจะเอาเงินมาจากไหนอะ
เอาวันนี้ทวิตเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปขอเลื่อนนี่สองร้อยล้านเนี่ยคือวันนี้ยังไงก็ตามวันนี้ยังเซ็นยังทำอะไรไม่ได้เพราะกรรมการไม่ครบผู้บริหารไม่มี
เหรอ อืม อืม
คนเซ็นร่วมไม่อยู่
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังทำอะไรไม่ได้ไง
เจ้าหนี้ก็ต้องยอมให้ roll over ป่ะ
อืมส่วนเจ้าหนี้เขาอืม เจ้าหนี้เขาก็ต้องยอมอยู่แล้วแหละ
ครับ
ออกมาได้ยังไงอ่ะหนึ่งในสามของหนี้
อืม ส่วนไอ้ที่เมื่อกี้จั่วหัวไว้เกี่ยวกับอดงอเดเนี่ยจริงๆมันก็เป็นเรื่องแปลกๆในวงการ ซึ่งอันนี้ต้องให้เครดิตสำนักข่าวอิสราเนี่ยเขาอยู่ๆเขาก็หยิบเรื่องนี้เข้ามาเล่น ก็อันสืบเนื่องมาจากบริษัทชื่อ Polaris Capital ใช่ไหมฮะ
ทำอะไรรู้ไหม <laughs> บริษัทนี้
ทำอะไรทำอะไร
หลายคนบอกทำน้ำหรือเปล่าไม่ใช่
ทำอะไร
ทำมั่วไปหมด
เฮ้ย
<laughs> จริงๆ
เอาหลักๆ
จริงๆหลักๆ
core business
core business ทำอสังหาริมทรัพย์
อืม
แล้วอยู่เฉยๆก็ไปซื้อ a day เอาเอาเดี๋ยวพี่โก้พูดก่อน
แต่ว่าจริงๆเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยก็มันก็มีความเชื่อมโยงว่ากลุ่ม Polaris เนี่ยถ้าใครจำความได้ก็จะไปยุ่งๆกับกลุ่มสปริงอะอะไรนะบริษัทนะ
ก็สปริงนิวนั่นแหละเมื่อก่อนคือเอสแอลซีวันนี้ชื่อเป็น
อะไร เดี๋ยวนี้ก็ชื่ออะไรนะ New ใช่ไหม
New Connection
อ่าซึ่งอันนี้ก็มีโทรทัศน์สปงสปริงอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม
ทีนี้ไอ้ Polaris เนี่ยจู่ๆก็อย่างที่ว่าก็ไปซื้อ a day มา หลายคนก็บอกว่าเนื่องจากกลุ่มผู้ถือหุ้นของ Polaris กับสปริงเนี่ยมันความจริงก็ละม้ายคล้ายคลึงกันก็คนเดียวกันอ่ะก็เชื่อว่าที่สุดแล้วเดี๋ยวมันอาจจะมาบวกบวกกัน เพราะว่าอาจจะเอาเอาเอาไอ้ a day เนี่ยไปอยู่ในชายธงร่มของสปริงหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยสปริงก็ไปซื้อฐานเศรษฐกิจมา อันนั้นก็เจ๊งๆอยู่นะ
อืมอ่า
ก็ไปซื้อมาเหมือนกันนะ
อ่า
แล้วก็มาขยงขยายอะไร ก็ตอนนี้หลายคนก็บอกว่าเดี๋ยว a day อาจจะไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบแน่
คนละบริษัทกันนะเนี่ย
คนละบริษัท แต่มันก็เป็นไปได้ว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีการอะไรกันหรือเปล่า
คือความเชื่อมโยงเนี่ยโอเคเราเข้าใจผู้บริหารเนี่ยซี้กันแน่นอนนะฮะเพราะว่าทั้งสองบริษัทนี้เนี่ยก็เคยที่จะเข้าไปฮุบเนชั่น
อืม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 ก็ยังตบตีกันอยู่ไม่จบอ่ะ
นะฮะแต่ท้ายที่สุด ก็ตบตีกันไปนะฮะขณะเดียวกันผู้ถือหุ้นก็กลุ่มเดียวกันทั้งนั้น
อืม
รู้จักเสี่ยต้อยติ่งไหม
เอาต้อยติ่งติวิทเนี่ย
ฮะ
ติ่งติวิทอะไรนะผมทำให้มันสนุกสนุกนะท่านผู้ฟัง
ใคร เสี่ยเสี่ยต้อยติ่งเนี่ยนะฮะก็คือเสี่ยเอ่อผมก็จำชื่อไม่ได้เออคุณสุวิทย์ สุวิทย์พิพัฒน์วิไลกุลเสี่ยต้อยติ่งนี่เป็นเสี่ยที่ทำสโมสรอุบลอุดรสิ
อืม ไม่รู้อะไม่รู้อะอืม
อุดรเอฟซีอ่ะ สโมสรฟุตบอลน่ะ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
อ๋อเหรอเขาดังนะตอนนี้
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
นะเออก็อยู่กลุ่มเดียวกันภรรยาถืออยู่ใน ในใน polar ส่วนสามีถืออยู่ใน New Connection
อืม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 
อืมต่อเลยฮะ
คือทีนี้เรื่องนี้มันแปลกตรงนี้ก็คือว่าอยู่ๆ Polaris นี่ก็ไปซื้อ a day เอ่อซึ่งก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่มาจนเป็นเอ่อล่าสุดมันชื่ออะไร Day Poet นะฮะแล้วก็มีคุณพี่ป๊อปสุรชัยเตรียมชาญชัยเนี่ยแกแกถือหุ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะก็
อืม
อ่าแล้วก็ปรากฏว่า a day ไปซื้อมาในในราคา คือแพงวินาศอ่ะหุ้นละหกร้อยสามสิบบาท นะฮะแล้วก็เป็นเงินสามร้อยแปดล้าน คนก็งงงมึนๆว่าเฮ้ย a day เนี่ยนะหุ้นหกร้อยสามสิบเหรอ
ท่ามกลางสื่อขาลง
คือคือคิดง่ายๆเนี่ยเอาแพงสุดในตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้หุ้นใคร
ฮะ
ยังห้าร้อยกว่าเอง
ไม่เกี่ยวกัน คือคืออย่าไปคิดจำนวนหุ้นอย่างนั้น
อ่าสมมติสมมติก็เอารับซื้อแพงอ่ะหกร้อยสามสิบเนี่ยนั่นก็สามร้อยกว่าล้านก็เอ๊ะงงๆเอ๊ะยังไงแล้วโพลาริสเองก็เอ่อไอผลประกอบการของเดโพเอสก็ไม่ได้ดีเดอะไรแล้วก็มีบริษัทคล้ายๆถือหุ้นอยู่ของอิตานาเน็กเนี่ยเน็กแอนด์เดอะซิตี้อะไรเนี่ยนะอีกส่วนหนึ่ง
และ อ่าถือประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าก็ก็งงๆไงเพราะว่า Traffic Corner ของสุรชัยเนี่ยเขาไปไปไปซื้อไอเดโพเอสเนี่ยมาจากเอ่อคุณโหน่งวงธนง
คือมันตั้งนานแล้วตั้งแต่เขาทำเดบูลิแตนอะไรเดบูลิแตนอะไรเงี้ยอืม
นานมากแล้ว สมัยเฟื่องฟูอ่ะ อ่าแล้วก็เท่าที่ผมทราบตอนนี้อเดเองก็พยายามหันไปทำเอ่อดิจิตอลมากขึ้นเพราะก็ไอสิ่งพิมพ์ก็กำลังสลบเหมือดอยู่
อืม อ่ะก็มีโมเมนตัมของเขา
นะก็ไปทำใช่ก็ไปทำแค่สำนักข่าวใช่ไหม
อืม อ่าสำนักข่าวโมเมนตัม
อ่าก็ก็โอเคนะก็ไปได้ไปได้
น่ารักน่ารักผมชอบ อืม
ทีนี้แต่พูดถึงมันก็ไม่น่าจะสามร้อยกว่าล้านอ่ะ มันก็แพงเกินจริงๆทีนี้ก็งงว่าซื้อมาใหม่วะก็ไปเช็คต่อกันว่าอ้าวแล้วไอเดโพเอสนี่ใครถือหุ้นไปไปมาชวนงงหนักเข้าไปอีก
ครับ
ปรากฏว่าบริษัทชื่อไทยฟู้ดโลจิสติกถือหุ้นอยู่
อืม
นะแล้วก็มีธนวรินทร์ถือหุ้นอยู่
ครับ
นะที่เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยไอ้ไทยฟู้ดโลจิสติกคือใครเขาบอกกลายเป็นบริษัทเอ่อ
อืม
เอ แอนด์ ดับเบิลยู Restaurant เอายิ่งงงหนักเข้าไปทำอาหาร
ไม่ไม่ คือ เอ แอนด์ ดับเบิลยู Restaurant มันคือในอดีต
มันขายเออมันขายมาอืมแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นไทยฟู้ด
แล้วมันก็เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเป็นเป็นไทยฟู้ด ครับ
ก็งงๆไงแบบเอ๊ะยังไงแล้วก็ธนวรินทร์คืออะไรดูไปดูมาสำนักข่าวอิสราไปเช็คถึงขั้นบอกเอ๊ะผู้ถือหุ้นมันคือใครปรากฏว่าเป็นอาซออาซิมอะไรธรรมดาชาวบ้านอ่ะ แล้วก็แบบเอ๊ะมันยังไงแล้วปรากฏว่า ตอนไปซื้อมาเนี่ยก็ไปซื้อมาถูกๆหมายถึงว่าไอ้ไอ้สองบริษัทนี้ที่ไปซื้อมาจากอเดเนี่ยนะ ก็ซื้อในราคาไม่กี่สตางค์แล้วก็มาขายตั้งหกร้อยสามสิบก็กำไรบานเลย ทั้งสองรายนี้กำไรกันเป็นร้อยล้านเลยจากการขายครั้งนี้
อืม
ก็เลยเริ่มเกิดปุจฉาวิสัชนาว่าเฮ้ยมันยังไงกันเนี่ยหรือกลายเป็นว่าเอ่อยอมซื้อแพงหมายถึงว่าโพลาริสซื้อแพงแล้วก็
ครับ
ไอ้ทางสองบริษัทนี้พอได้เงินจากจากกำไรมามันมันย้อนกลับมาเปล่าที่โพลาริสเปล่าคิดกันไปถึงขั้นนั้น
อ่า มันจะย้อนได้ไงล่ะเพราะโพลาริสคนจ่ายตังค์
ก็ก็ ก็ขายขายให้มันดูทำราคาเข้า
ทำเอาทำราคาให้สวย
เข้าใจคำว่าทำราคาไหม
แต่ไม่รู้อ่ะ
เขาเขาเชื่อกันแบบนั้นตอนเนี้ย
คิด
ก็เลยไปกันใหญ่ทีนี้ความก็ไปถึงคุณพี่โหน่งวงธนง
อืม
แกก็เพิ่งรู้ว่าอ้ายามีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นเหรอแกก็เลยออกมาประกาศว่าแกจะขัดขวางดีลนี้
ครับ เหรอ
อ่าแกประกาศเลยก็บอกว่าแกไม่ happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่า
แก แกบอกแกการหาทาง
แกมีภาพลักษณ์ มีภาพลักษณ์อยู่ มันจะกลายเป็นแบบเฮ้ยทำไมทำธุรกิจแปลกๆแล้วแต่ตอนนี้ไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหนอะไรในบริษัทนั้นแล้วนะก็เป็นบก.แต่ไม่ได้ถือหุ้นอ่ะ
อืม อืม คือนักลงทุนบางคน อันนี้เราต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น คือ a day เนี่ยจุดกำเนิดเกิดขึ้นมาจากอะไร จุดกำเนิดเกิดขึ้นมาจากการที่พี่โหน่งวงธนงเนี่ยแหละ ก็อยากทำหนังสือที่มันอิสระปลอดจากปลอดปลดแอกก็เลยไปขอประกาศว่าขอร่วมทุนกันไหม
อืม ไม่เริ่มต้นเขาก็ทำเขาเล็กๆก่อนแล้วก็เขาทำท่าจะไม่รอด
อ่า ครับ
แล้วพอทำท่าไม่รอดเขาก็เลยประกาศว่าใครที่มีอุดมการณ์เดียวกันอยากทำหนังสือแนวนี้ก็มาร่วมทุนกันไหมรู้สึกจะขายหุ้นละพันมั้ง
หุ้นละพันสองพันหุ้น
อ่าแล้วก็ขายเออแล้วก็เอาเงินมาระดมแล้วก็ทำกันไปแล้วก็เออแนวมันก็
ประมาณสองล้านบาท ดีดีตอนนั้นดีมาก
แนวแนวแนวเอาเตอร์ไงแนวเอาเตอร์
อ่า
อ่าคนก็
คือมันมีจิตวิญญาณของมันอยู่
อินดี้หน่อยอ่า
เออ คือไม่สนใจโฆษณาตอนนั้น
ก็ เอ่อก็ปรากฏว่าก็โอเคแต่นี้พอหลังๆนี่ก็หลายคนก็ค่อนแคะเหมือนกัน
อืม อืม
แกก็ tie-in อุตลุด นะฮะ <laughs> มันก็มันก็เริ่มจุดยืนมันเริ่มแกว่งแกว่งคือ tie-in ทั้งเล่มอ่ะ
อืม เออ
ก็เริ่มแกว่งแกว่งแล้วก็เอ๊ะชอบกลชอบกลอะไรประมาณนี้
แล้วมันไปโป๊ะเชะตอนปีหลายปีแล้วนะฮะ ตอนที่ขายให้กับคุณสุรพงษ์เตรียมชาญชัยเนี่ย
ก็ตอนนั้นคล้ายๆอยากขยายอ่ะเพราะตอนนั้นเนี่ยโหน่งเนี่ยเคยคุยกับผมเหมือนกันเขาก็มีความฝันอยากทำรายการทีวีแนวอินดี้เขาก็ไปทำรายการไอ้ไอ้ที่เอาอิตาเปอร์มาเป็นพิธีกรอ่ะไอด้งไอดอลอะไรสักอย่าง
อยากขยายเป็น อืม อืม ครับครับ
ก็อยากจะขยายอ่ะในแนวเนี้ยในแนวอินดี้เนี่ย
แล้วก็ทำหนังสือรายสัปดาห์เป็น
อันนี้ก็ต้อง
A Day Bulletin อืม
ต้องการทุนอ่าก็ต้องการทุนก็ก็มาจับอีท่าไหนไม่ทราบกับเสี่ยป๊อปเนี่ย
เออ เสี่ยป๊อปก็จัดการเลย
แล้วก็ จัดการเลย
ทีนี้เสี่ยป๊อปก็เดินเกมได้อย่างสบายใจ แล้วประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ก็เสี่ยป๊อปเนี่ยแหละ ที่เป็นผู้ถือหุ้น polar ด้วย
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เกิดดีลนี้ขึ้นมา
ก็นั่นน่ะสิ
ก็ใช่ไง
ก็ผมเล่าอ้อม
ก็นี่คือเจ้านายเขา ใครๆเขาก็รู้อยู่แล้ว
ๆอืมเพราะนั้นตอนนี้ก็เป็นที่จับตามองอีกหนึ่งดีลว่าเอ๊ะมันยังไง
เออ อืม
นะฮะแล้วก็ทางสำนักข่าวอิสราเขาก็ตามทะลวงไส้อยู่ส่วนคุณพี่โหน่งก็ตอนนี้ก็ต้องไม่รู้จะประกาศล้มดิวเนี่ยจะล้มสำเร็จไหมก็เห็นบอกคุณป๊อปไม่อยู่มั้งกำลังจะบินกลับมาเดี๋ยวจะเปิดเจรจากันก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้า
อ๋อ
ผู้คนแวดวงที่เป็นนักอ่านที่ชอบอเดนี่ก็มองด้วยใจระทึกว่าแบบเอจะยังไงอืม
อืม
ร้านกาแฟเขาสวยนะ
ผมอะ
อ่า
<laughs> เออเขาเปิดร้านกาแฟไว้อยู่
วันก่อนผ่านก็ดูดีอืม
<laughs> ผมว่า polar เนี่ยซื้อไปเนี่ย อันนี้มันเรื่องของเกมการเงิน เอาตรงๆเพียงแต่ว่า
ก็ใช่ มันก็ debt financing อีกแหละ
a day เนี่ยเขามีแบรนด์ไง แต่ถามว่าผลประกอบการเป็นยังไง ไม่ได้ดีนะฮะ ปีที่ผ่านมาก็ขาดทุน เก้า ล้านนะครับ แต่อันนี้โชคดีหน่อยคือไปถือหุ้นของ เอ่อ นันเน็กด้วยนะฮะ ที่ทำรายการไอ้ทุนน้องทุนไนอะไรเนี่ยเนี่ยเขาก็มีบริษัทของเขานั่นแหละ
อืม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 
ก็โชคดีหน่อยที่ยังพอมีแอดอะไรตรงนี้ โมเมนตัมก็ ก็ดี แต่ถามว่า อนาคตมันโอ้โหกว่าจะเป็นคืนทุนหกร้อย
สามร้อยล้าน
เออ
สามร้อยล้าน
เออกว่าคืนทุนสามร้อยล้านเนี่ยมันเมื่อไหร่
อืม มาซื้อบริษัทผมมั่งที
มันกี่ปี สิบปีถึงไหม
บริษัทผมขายให้ก็ได้ร้อยหนึ่งเอา
แล้วประเด็นก็คือว่าสองคนนี้เนี่ยที่เป็นผู้ถือหุ้นไอ้ไอ้บริษัทอะไรนะธนพิวัน
ไทยฟู้ดกับธนวรินทร์
ไม่ไม่ ไทยฟู้ดเนี่ยเป็นคนเป็นอีกอันหนึ่งแต่ธนวลินเนี่ยก็คือเขาไปตรวจสอบกันดูแล้วก็คือแม่บ้านนั่นเองแหละ
ก็ใช่ไง
ซึ่งทั้งสาม สามบริษัทนี้เนี่ยนะมีสองบริษัทเนี่ยเข้ามาเพิ่งถือหุ้นนะ
ใช่
ในราคาหนึ่งร้อยบาท
อืม
เพียงแค่เดือนเดือนเดียวเองมั้งแล้วก็ขายในราคาสามร้อยบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยดีลมันผิดปกติเยอะมาก
อืม คือถ้าอ่านตามข่าวอ่ะ มันเหมือนกับว่า ถ้าเราเราต่อจิ๊กซอว์มันเหมือนกับว่าเดิม a day เนี่ยมาอยู่ในมือ
เสี่ยป๊อป
เสี่ยป๊อปแล้วแล้วก่อนการขายสองเดือนเสี่ยป๊อปขายไปให้ไอ้สองบริษัทนี้อ่ะ
อืม อืม
นึกออกไหม
อืม
อ่า แล้วเสร็จแล้วก็เกิดดีลนี้ขึ้นมา
เสี่ยป๊อปก็ไม่โดนภาษีไง
อ่า แล้วก็เกิดดีลแล้วก็เกิดดีลนี้ขึ้นมา
ครับ
ทีนี้พอเกิดดีลนี้ขึ้นมา เราซื้อแพงแพงขายขายขายเก่งมากเลยนะ สามารถขายได้แพงขนาดนี้เนี่ย
ครับ
สุดยอดอ่ะ ไม่รู้สามารถขายได้ยังไง แล้วไอ้ไอ้คนไอ้ polar ก็ดัน
กล้าซื้อ
คือฉลาดมาก ฉลาดน้อยมาก
เดี๋ยว
ฉลาดน้อยมากเออ
ตกลงฉลาดอะไร
ก็ซื้อไปฉลาดน้อย
น้อยมาก
มากอ่าก็ซื้อไปซะงั้นใช่ไหมคนก็เลยงงว่าแบบเฮ้ยซื้อไปทำไมอ่ะ
แล้ว polar ที่มันยังขาดทุนนะ
เออ มันก็
แล้วยังขาดทุนแล้วทำอสังหาริมทรัพย์นะโอ้ตายละนะฮะเอาเดี๋ยวไปพักกันแป๊บนึงฮะช่วงหน้ากลับมาครับ
มันก็แปลกๆไง
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
อืม คือไอ้ที่ผมบอกฉลาดน้อยมากเนี่ยคืองี้เราเราลองนั่งนึกนะ สมมุติเราเป็นบริษัทจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อืม
เรามีกรรมการบริษัทใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เวลาคุณกำลังจะขยาย diversify ที่เขาเรียกว่ากระจายธุรกิจออกไปใน
อืม
ธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่เป็นธุรกิจดั้งเดิมที่ตัวเองทำที่เรียกว่า core business เนี่ยนะ
ครับ
แล้วเราบอกว่าเฮ้ยเราเรากำลังจะมีแผนไปซื้อไอ้บริษัท A เนี่ยนะในราคา สามร้อย ล้านเนี่ย
อืม
โอ้โห กว่ามันจะผ่านด่านกรรมการบริษัทได้เนี่ยนะ ยังไม่ มันไม่ธรรมดานะ มันต้อง present แผนกันแบบ
อืม
มันต้องสุดยอดมากเลยว่าแผนของการซื้อครั้งนี้มันจะทำให้เกิดอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ซื้อมาเนี่ยมีการทำ due diligence กันมากน้อยแค่ไหน เข้าไปตรวจสอบบัญชีเขาหรือยัง เอ่อ ไปดูหรือยังว่าธุรกิจเขาจะเป็นยังไง ทั้งที่เราก็เห็นอยู่ว่าธุรกิจสื่อตอนนี้มัน
อืม
sunset อ่ะ
อืม
อ่า จะบอกว่าโอเค ตอนนี้มีโมเมนตัมที่กำลังจะ เอ่อ กลับเข้ามาเฟื่องฟูเข้าสู่โลกดิจิทัลก็จริง แต่ว่ามัน มันต้องใช้เวลา
ครับใช่ฮะ
ใช่ไหมคุณแสบ อันนี้ผมก็มานั่งนึกแบบ
ถูกฮะ
เฮ้ย ไอ้กรรมการที่มันนั่งกันอยู่ในบริษัท <laughs> มันปล่อยผ่านไปได้ไง แล้ว
อืม
ผ่านอนุมัติโคมกันขึ้นมา
อืมนั่นน่ะสินี่คือนี่คือข้อสงสัยเลยเพราะว่ากำไรสุทธิในไตรมาสสามปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ ติดลบ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านนะ
คือมันเป็นไปได้อย่างเดียวเลยว่าคนที่ present paper ตอนเข้าบอร์ดเนี่ย
อืม
มันเป็นสุดยอดวาทะ ที่ทำให้
คือใช้วาทะใช่ไหม
กรรมการที่นั่งนั่งอยู่ในนั้นทั้งขโยงนี่เคลิ้มได้อะ
อืม จำเป็นเหรอ แค่คนที่มีอำนาจคนเดียวก็จบแล้ว
ไม่ ไม่เราพูดถึงในแง่ที่ ถ้าธรรมาภิบาลน่ะ
อ๋อ เดี๋ยว เขาก็
Good Governance กันจริงๆในแง่ของการพิจารณาโครงการต่างๆเนี่ยนะ
เออเออ ครับ
มันต้องถ้าเทียบเคียงเนี่ยเหมือนกำลังเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยไอ้สินบนการบินไทยไปดูว่าแบบเฮ้ยมันผ่านแผนซื้อเครื่องพิสัยไกลกันในช่วงเวลานั้นมาได้ยังไงแผนธุรกิจ มันไม่น่าจะรอดออกมาได้มันก็รอดออกมาอะไรเงี้ย
อืม
มันนิ่มสะท้อนให้เห็นถึงธรรมาภิบาลในการทำธุรกิจเลย
อืม แล้วคุณทำอสังหาริมทรัพย์นะ เป็นพอร์ตใหญ่
ก็ใช่ไง
แล้วเอานี่ไปเสนอทำไมเหรอ มัน
มันโอ้โห มันต้องโดนซักกันแบบ
คือต่อไป
คือจะจะเอาสื่อสิ่งพิมพ์มาโปรโมทอสังหา
อืม
หรืออะไรยังไง
เออ หรือว่าเอาซื้อนี้มาก็ต้องหวังผลกำไรจากไอ้ตัวนี้
ใช่ไงใช่ไง
จะเอามา เอามาใส่ไว้ในแถมพ่วงกับเวลาขายบ้านเงี้ยเหรอ
มันมันไม่แมทช์กับธุรกิจอะว่าง่ายๆแบบใช่ไหม
<laughs> ยังไงอ่ะ <laughs> ผม
มันมันเทียบเคียงกลับไปไอเฟกอะเอาทำพลังงานอยู่ดีอ้าวไปซื้อโรงแรมเฉยเลย
เออ
อะไรเงี้ยมันก็เอ๊ะมันก็ชวนงงไง
อันนั้นกับ คืออันนั้น
คือ
มันกลับกันเลยนะตอนนี้เนี่ย
คือมัน มันแปลกไง
เออ คือไอเฟกซื้อดาราเทวีเพราะต้องการการลดหนี้แล้วเอามาเป็นกำไร อันนี้กำไรก็ไม่มีนะ แล้วต้องการซื้อ
อืม
ซื้อเพื่อที่จะทำให้เงิน เอ่อ ได้กำไรไปอยู่กับคนอื่น แล้วผู้ถือหุ้นล่ะ
อืม ไม่ไอ
เราผู้ถือหุ้น polar ล่ะ
ไอไอสองเจ๊แม่บ้านนี่มันคงงงอ่ะสมมติมันเป็นเรื่องจริงนะ
ยิ้ม เออสองเจแม่บ้านลืมบอกไป อยู่ไทยฟู้ดนะ ตอนแรกผมบอกผิดอ่ะ
ไม่ไม่บอกมันคงงงๆให้อยู่ๆมีคนมาเสนอซื้อหวย
ยิ้ม
<laughs> เออถ้าสมมติว่ามันไม่รู้เรื่องรู้ราวนะมันก็งงงๆอะไรวะ
ตอนนี้เขาก็งงอยู่ อยู่เฉยๆมีนักข่าวไปถาม แล้วก็เป็นแม่บ้านด้วย
เออ ประหลาดมากเลย
แต่อันเนี้ยผมแนะนำนะ คือสรรพากร ช่วยเถอะ
มันโดนภาษี
ช่วยตามเถอะ
ขี้แตกขี้แตนอ่ะ
ช่วยตามจริงๆว่า คือทำให้เป็นเคสเรื่องของนอมินีสักเคสหนึ่งได้ไหม หรือว่าถ้าทำไม่ได้ต่อไปก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกนะ
อืม
เออ
ไม่นะมัน
มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วแหละ
มันมีเรื่องแปลกๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็ที่มันที่มันคือถ้ามันเป็นธุรกิจที่ไม่ใช่เป็นบริษัทมหาชนนะไม่ได้จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะเอ็งไปซื้อบ้าๆบอๆอะไรก็เรื่องของเองอะ
อืม ไม่เป็นไร เรื่องของคุณ เพราะว่ามันเป็นเงินคุณแต่อันนี้คือเงินของอะไร
เออ ใช่ไหม เออ
เงินของมหาชน
ซึ่งผมว่า เฮ้ยมันอะไรวะ
ก็นั่นน่ะสิ เอาเอาเอานี่ก็คือเรื่องตลกตลกปริศนานะฮะที่
มัน ตลกไม่ออกอ่ะคนถือหุ้นอยู่นี่มันคงงงๆอ่ะ
พี่โหน่งเนี่ยพี่โหน่งต้องชัดเจนเรื่องนี้คือ
อืม
คือต้องออกมาเป็นระยะระยะด้วยนะหลังจากที่บอกแล้วเนี่ยว่าจะขัดขวางพี่โหน่งก็ต้องบอกว่าจากตอนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างเพื่อที่เรียกศรัทธานะเพราะว่าคนยังศรัทธาพี่โหน่งอยู่นะ
ใช่ โอ้ยสาวกเขาเยอะอืม
คนยังศรัทธาพี่โหน่งอยู่นะแต่พี่โหน่งต้องทำให้มันให้ คนศรัทธากล้าศรัทธาต่อนะเออประมาณนั้น
อ่ะสั้นๆก่อนปิดเบรกก็ไลฟ์สไตล์จากน้ำแร่มองเฟลอก็ทางรัฐในการป้องกันริ้วรอยเนี่ยผมต้องอ่านเลยเนี่ยเริ่มมีแล้ว <laughs> ก็บอกว่าวิธีที่ทำให้ริ้วรอยลดลงไปแล้วสาวๆทั้งหลายเนี่ยนะก็ให้ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอต่อความต้องการมันก็จะไปสร้างความสดชื่นหรือบางครั้งไอ้การฉีดสเปรย์น้ำแร่เนี่ยมันก็ช่วยให้ผิวหน้าสดชื่นมีชีวิตชีวานะแล้วก็น้ำแร่เนี่ยควรจะให้น้ำแร่ดีๆหน่อยกรณีจะฉีดสเปรย์บนเอ่อ ไอ้น้ำแร่บนหน้านี่ก็ฉีดให้ห่างจากใบหน้าสักหนึ่งฟุตไม่ใช่ฉีดใกล้เกินไปเดี๋ยวมันเข้าตา
อืม หลับตาสิไม่เกี่ยวเขา
<laughs> ถ้า ถ้าถึงฟุตไม่มีละออง
เขาให้ละอองเข้าหน้าหมด
ไปสร้างความชุ่มชื่น
เออ
อืมเอ๊ะอีกหน่อยเขาจะให้เราโฆษณาเนี่ยเราก็ทำซะ
เอาต่อเลยฮะ
ก็ ฉีดให้ห่างอะนะก็จะทำให้ดีอ่าเอาประมาณนั้นแหละครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากมองเฟลอด้วยครับ
ครับผมอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปเลยครับสวัสดีครับ